ขนมต้มนะครับ เป็นขนมไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ ซึ่งเข้ามาพร้อมกับศาสนาพราหมณ์นะครับ และมีความเชื่อว่าพระพิฆเนศเนี่ยชอบขนมนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งส่วนประกอบของขนม ต้มเนี่ยครับ คือน้ำตาลมะพร้าว น้ำลอยดอกมะลิ แป้งข้าวเหนียว แล้วก็สีแต่งกลิ่นตามธรรมชาตินะครับ เช่นน้ำใบเตย แล้วก็มะพร้าวขูด แล้วก็เกลือครับ กล้วยบวชชีนะครับ ที่มาของคำว่ากล้วยบวชชีเนี่ย ซึ่งลักษณะของสีมันน่ะค่อนข้างขาวนะครับ เราเลยเปรียบเทียบดังแม่ชีนะครับ ส่วนใหญ่คนที่กินเนี่ยจะอยู่ในภาคอีสานนะครับ ต้นกำเนิดอยู่ที่ภาคอีสาน เพราะว่าส่วนใหญ่จะกินหลังจากการทำการเกษตรเสร็จนะครับ แล้วพอช่วงเวลาผ่านไปนะครับ เรา มักจะใช้ในงานรื่นเริงงานมงคลต่างๆนะครับ เช่นทำบุญบ้านใหม่รับแขกอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของกล้วยบวชชีเนี่ยจะมี กะทิ มะพร้าวแล้วก็กล้วยครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงขนมตาลนะครับ ขนมตาลเป็นขนมไทยดั้งเดิม เนื้อขนมมีลักษณะเป็นแป้งสีเหลืองเข้ม นุ่ม ฟู มีกลิ่นตาลหอมหวาน ขนมตาลทำจากเนื้อตาลจากผลตาลที่สุกงอม แป้งข้าวเจ้า กะทิ และน้ำตาล ผสมกันตามกรรมวิธีใส่กระทงใบตอง โรยมะพร้าวขูด และนำไปนึ่งจนสุก เนื้อลูกตาลยีที่เป็นส่วนผสมในการทำขนมตาล ได้จากการนำผลตาลที่สุกจนเหลืองดำ เนื้อข้างในมีสีเหลือง มีกลิ่นแรง ซึ่งส่วนมากจะหล่นจากต้นเอง แล้วก็นำมาปอกเปลือกออก นำมายีกับน้ำสะอาดให้หมดสีเหลือง นำน้ำที่ยีแล้วใส่ถุงผ้าและผูกไว้ ให้น้ำตกเหลือแต่เนื้อลูกตาล ขนมตาลเป็นขนมไทยขึ้นชื่อของเมืองเพชรบุรี ก็คือขนมเมืองเพชรนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยถึงสมัยอยุธยาตอนต้น ต่อมาเป็นทองม้วนนะครับ ทองม้วนเป็นขนมหวานที่มีลักษณะเป็นแผ่นม้วนกลม เป็นวง มีความกรอบ โดยส่วนผสมหลักคือแป้ง มะพร้าว น้ำตาลปี๊บ ไข่ไก่ น้ำมันพืช และงาดำ นำทุกอย่างมาเทราดลงในพิมพ์กลม แล้วเรียงให้เป็นแผ่นบาง ผิงไฟพอสุก แล้วนำมาม้วนเป็นหลอด ด้วยสีสันออกน้ำตาลเหลืองคล้ายทอง จึงถูกเรียกว่าขนมทองม้วน หรือทองพับนะครับ เป็นขนมมงคลที่คนไทยมัก ให้กัน ในโอกาสต่างๆนะครับ สื่อถึงการมั่งมีและการเกาะเกี่ยวเคียงคู่กัน เหมือนขนมที่ถูกคีบหรือประกบกันไว้นั่นเองนะครับ ประวัติความเป็นมาของทองม้วนนะครับ ทองม้วนเป็นขนมไทยแต่โบราณมีประวัติที่ยาวนานมากพอสมควรเลยครับ เริ่มต้นจากสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาวต่างชาติ อย่างกลุ่มทวีปทางตะวันออกและตะวันตกทำให้ประเทศไทยได้รับวัฒนธรรมในด้านต่างๆ เข้ามามากครับ สิ่งหนึ่งที่ได้รับมานั้นคือขนมและของหวาน ซึ่งส่วนมากขนมต่างๆ มากมายรวมทั้งทองม้วนเนี่ย ต่างมีต้นกำเนิดจากการรับเอาวัฒนธรรมของประเทศโปรตุเกสมาดัดแปลงเพิ่มเติมครับ